วิธีการนี้นอกจากจะได้ปุ๋ยใช้ในครัวเรือนหรือบำรุงต้นไม้ในสวนแล้ว คุณจะได้ต้นไม้พืชผักสวนครัวที่ไม่ต้องปลูกเองด้วยแค่ทำสิ่งนี้ ก่อนจะดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เท่ากับแบ่งปันจะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆในคลิปต่อไปครับ ไปดูคลิปกันเลย เศษอาหารที่เราเอามาทิ้งมาทำปุ๋ยในสวนนะครับ นอกจากจะได้ปุ๋ยแล้วนะครับ เรายังได้ กล้าไม้กล้าผักที่เป็นเมล็ด ตรงนี้น่าจะเป็น กล้าพริกนะครับ แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นกล้ามะเขือเทศนะครับ ก็เศษที่เรากินนะเศษอาหารที่เรากินเช่นส้มตำอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็ใส่ถังแล้วมาเทในสวนนะครับ อันนี้เป็นสภาพที่เทมาแล้วหนึ่งอาทิตย์นะครับ ก็ไม่มีหนอนไม่มีอะไรแมลงอะไรนะครับ เขาก็จะย่อยสลายไปตามธรรมชาตินะครับ อย่างที่เห็นนี่ก็จะเป็นเปลือกไข่นะครับ ก็เริ่มย่อยสลายนี่ก็จะเป็นพวก